สวัสดีค่ะ แล้วก็จะมาทำ กระจับหัวควายกันนะคะ นี่ นี่ค่ะ นี่กระจับหัวควายมันได้เข้าจากหัวควายสวัสดีค่ะแล้วก็จะมาปอกกระจับหัวควายกันนะคะ นี่ อุปกรณ์หัวควายทุกหัวควายกันนะคะ นี่จ้ะ สากทุกกระเบื้องหัวควาย <laughs> เราจะมาการทุกหัวควายมาแล้วค่ะสากกระเบือนะคะสากกระเบือที่ใส่
ต้องมีสาธิตการกินด้วยเปล่าเดี๋ยวยายยายเอาตังค์ใส่ตรงนู้นแล้วยายหาไม่เจอเว้ย
ฝา
ทุบสวยนะคะ ถ้าทุบสวยๆพูดไหม ถ้าทุบ ถ้าทุบดีๆจะเป็นรูปหัวใจนะคะ
ค่ะ
อันนี้ไม่เป็นนะคะ
อืม
เอาใหม่นะคะ
ค่ะ อันนี้เราทำเองค่ะ หัวควายหัวควาย ออกดีๆจะเป็นรูปหัวใจนะคะ
ทำไมต้องแลบลิ้นด้วย
ไหนอะไปไหนอะ เฮ้ย กิน กินเลยนะ นี่กินเลย ใส่เขา เอาไปดูใส่เขา <laughs> หันกล้องมา
อุ้ยรสชาติอร่อยนะคะ
รสชาติอร่อยนะคะ
กินสองลูกเขาให้แบ่งมาบอกไม่เอาแล้ว หวานมาก
อร่อยค่ะ เยี่ยมเยี่ยมเลยค่ะ กดไลค์เลยค่ะ บ๊ายบาย